สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะมา พูดถึงเรื่องโครงการ คนละครึ่งนะครับที่รัฐบาลเพิ่งออกไปให้ใช้เมื่อวันที่ 23 นี่เอง ซึ่งวันนี้ครับผมก็กลับมาถึงบ้านพอดีเลย ก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าไม่ประทับใจเลยใช่ไหม
ไปลองของมาอยากไม่แค่อยากรู้ว่ามันใช้ได้ไหมแล้วใช้ยังไงบางทีก็ เออ
คือด้วย แม่บ้านผมก็คือให้ซื้อน้ำปลาเนี่ยน้ำปลาคนหนึ่งไม่ได้โฆษณายี่ห้อนะแต่ว่าน้ำปลาหมด ก็เลยผมซื้อน้ำปลา นี้ก็ขายอยู่ในราคา30 บาท ผมก็เลยเว้ยเดี๋ยวจะไปใช้กับร้านแถวบ้านที่ว่ามีอยู่ร้านหนึ่งจะไปใช้บริการด้วย ก็เติมเงินใน G-Wallet ไป15 บาทเรามี15 บาทเราให้อีก15 บาทรวมเป็น30 บาทแล้วก็ซื้อได้แล้ว ก็ไปที่ร้าน
ไม่คือเงินใน G Wallet เราอะก็พอมีอยู่แล้วแต่ว่ามีไม่ได้เยอะมีประมาณแบบไม่ถึงร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าเออเราซื้อของแค่สัก30 บาทเนี่ยเราจะลองสแกนได้ไหมประมาณ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็พูดคุยให้ฟังครับจริงๆแล้วครับรัฐบาลไม่ได้ระบุครับว่าคุณจะต้องซื้อ5 บาท 10 บาทหรือ รัฐบาลไม่ได้ระบุครับรัฐบาลระบุว่า ใช้เงินได้สูงสุดคือ150 บาท เพราะว่าโครงการนี้ผมไปอ่านศึกษามาแล้วนะครับคือต้องการที่ช่วยร้าน แบกระดินร้านรากหญ้าซื้อ5 บาท 10 บาทได้หมดครับรัฐบาลไม่ได้ระบุว่าต้องใช้เป็นร้อย คือด้วยความเป็นคนหรือเป็นเพื่อนมนุษย์เราเนี่ย เราไปซื้อคงไม่มีใครซื้อ5 บาทหรอกครับจริงไหมฮะเต็มที่อย่างคุณน้ำปลาเนี่ยก็คือ30 บาทแล้ว ไม่มีใครถือตังค์จะไปซื้อ5 บาทหรอกครับไม่มีหรอกแต่ว่าที่ผมต้องมาพูดเนี่ยเพราะว่า ผมไปซื้อน้ำปลาเมื่อกี้เนี่ยคือ เราก็บอกจะซื้อน้ำปลาขวดหนึ่งแล้วก็ เติมเงินเรียบร้อยแล้วอย่างที่เราเข้าใจคือเติมเงินคนละครึ่งผมก็เติมเงินไปแล้ว ปรากฏว่า พอบอกว่าจะให้คิดเงิน สแกนบาร์โค้ดนะครับ ทางร้านบอกว่า
เขาจะถามเราว่าใช้เท่าไหร่
ใช้เท่าไหร่ พอถึงเวลาคิดเงินนะครับผมก็บอกว่าผมจะใช้แค่ น้ำปลาขวดเดียวคือแค่30 บาท เจ้าของร้านบอกว่า มันน้อยเกินไป ทางร้านเราจะต้องซื้อ300ก็คือใช้ทั้งหมดคือ150 บาท ผมก็เลยบอกว่า รัฐบาลไม่ได้ระบุนะครับ คือเขาบอกว่าให้ใช้สูงสุดได้150 บาทคือผมต้องการจะซื้อแค่นี้ทำไมซื้อไม่ได้ล่ะครับ ก็เกิดการโต้เถียงอยู่สักพักหนึ่ง ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคครับแบบนี้ ร้านพี่เอาเปรียบลูกค้านะครับร้านพี่นี่ ค่อนข้างหัวหมอนะครับ อย่าคิดว่าประชาชนที่เขาร่วมโครงการแล้วเขาไม่รู้นะครับ ผมก็เลยกลับมาแล้วก็มาเล่าให้ภรรยาฟังแล้วก็เลยมาทำคลิปนะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วผมก็จะซื้อน้ำปลาที่ร้านสะดวกซื้อให้แล้วเพราะรู้สึกว่า โครงการเขาจัดทำให้มาดีนะครับแต่เจอพ่อค้าเนี่ย ที่มาเอาเปรียบประชาชนหรือว่าหน้าเลือดกันเกินไปเนี่ยมันไม่โอเคครับถามว่าประชาชนบางคนเนี่ยเขาต้องการใช้เงินแค่30 50ไม่ได้ต้องการเป็นร้อยนะครับ คือ คำว่า150 บาทเนี่ย ถ้าคิดเป็นวันแล้วนะครับมันใช้ได้อยู่ประมาณ20 วันนะฮะถ้า150 บาทแต่ถามว่าประชาชนบางคนเนี่ย เขาไม่ได้มีเงินต้องเติม150 บาททุกวันทุกวันนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเขาจะทำโครงการคนละครึ่งมาทำไม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับคือถ้าเจอร้านแบบนี้นะครับ ผมบอกแล้วว่าอย่าเข้าไปใช้บริการเขาหลีกเลี่ยงเลยดีกว่าเพราะรู้สึกว่ารู้มากเหลือเกินรู้มากแล้วมาแนะนำมาบอกกับคนประชาชนที่ไม่รู้มันดีกว่าแต่ในที่นี้รู้มากคือแล้วมาเอาเปรียบเขาผมว่าไม่โอเคเลย ในส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเจอร้านแบบนี้ผมไม่เข้าเลย แล้วก็ไม่ไปเลยเจอแบบนี้แล้วไม่เอาแล้ว ในส่วนตรงนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับมีเหตุการณ์แบบนี้หรือจะ แชร์ประสบการณ์ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ ในส่วนตรงนี้แม่บ้านจะมีเสริมอะไรไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
เพราะว่า
นึกไม่ออก
คือ รู้สึกว่า
คือเคยไปใช้มามันใช้ได้ไงเคยไปใช้ที่ร้านอื่นคือยอดมันก็ไม่ถึง300
เขาก็รับเราใช่ไหมเนี่ยเขาก็รับ
เขาก็รับเขาก็ตังซึ่งปกติร้านเนื้อย่างหรือร้านหมูกระทะร้านอะไรอย่างเงี้ย เขาจะคิดเป็นบิลใช่ไหมเป็นบิลโต๊ะสมมติว่าไปโต๊ะหนึ่งห้าคนอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะรวมยอดมาเลยว่าเท่าไหร่แต่นี่คือร้านเขาอะจะหารมาเลย ทั้งรวมทั้งค่าน้ำค่าเตาค่าอะไรตัดค่า หัวแล้วสมมติหัวละ229 บาท
ครับ
รวมค่าน้ำค่าเตาที่เราเสริมด้วยเขาก็จะบวกมาเบ็ดเสร็จเลยว่าเราต้องจ่ายเขา270กว่าบาทแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะพาเราไปยิงทีละคนเลยเหมือนเขาบริการอะแม้แต่เขาเสียเวลาร้านเขาคนเยอะมาก
คือจริงๆแล้วมันเป็นบางร้านมากกว่า
เออ
คือที่พูดมาเนี่ยคือมันเป็นบางร้านแต่คือ รู้สึกว่าไม่โอเคครับก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆถ้าเจอร้านแบบนี้ เราไม่ต้องปะทะครับเราแค่อธิบายไปว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเราก็บอกว่าต่อไปนะครับผมก็จะไม่ใช้บริการพี่แล้วแค่นั้นเอง
เออไม่เป็นไรก็คือเราซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราไปลองดูร้านอื่นอาจจะมีร้านอื่นที่เขาโอเคเท่าไหร่เขาก็รับ50 บาท100เขาก็รับอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสะดวกเราด้วยไงถ้า
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ครับ เตือนภัยดีกว่าเตือนภัยสำหรับคนที่จะใช้บริการแล้วก็เตือน เจ้าของร้านที่จะใช้บริการอย่าเอาเปรียบกันนักนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ